ไหนโด โดระวังรถ โดสิปีนต้นไม้ค่ะ พี่น้องมาเบิ่งโดสิปีนต้นไม้ <laughs> แกปีนได้เหรอ โอ้แต่ละแนวแต่ละอย่าง สิปีนไปหยัง พี่น้องเบิ่งบักโด โดปีนต้นไม้ค่ะ เอ้าเอ้า เอ้าปีน
เอาโลดขันคือมันขึ้นได้
<laughs> ลุงบอกว่าเอาโลดนะมันขึ้นได้ <laughs> แต่ละแนว
เอามาโลดเอามาเลยเลยขึ้นไปเลย
<laughs> ถือล้อ ลุงหมกล้อ เอาโล สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พ้อกันช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ เบิ่งโด มันเห็นหยังเทิงอันต้นแคก็บ่รู้ค่ะ บ่มีหยังนะ มันส่องเบิ่งหยัง นะคะ เอ้า มันมีหยังเดี๋ยวนี้ อ้าถ้าโดขึ้นต้นไม้ได้ป้านางสิไหว้ <laughs> งามๆเลย จ้างได้ก็ขึ้นบ่ได้ มันจะขึ้นได้ เอ้า ก่อนที่ป้านางสิไป อาบน้ำ เดินทางไป เฮ็ดธุระนะคะ ให้พ่อเอก เอาโด เอาเร็ว เร็ว ไอ้มกรอมาแน่ไอ้มก
เอาพุ่นที่ละพุ่นมองมันตายพุ่น พุ่นพุ่นพุ่นต้นไม้นั่นอุ้ยกู นั่นละ
ไปเร็ว
ไอ้กู เอาหน้ามัน
<laughs>
เอามัน เอากูนั่นนี่ต้นไม้นั่นเอากู
เอาเร็วๆ ขึ้นมา บักหมูก็ได้ ตื่นเต้นนำเขาตลอด ตื่นเต้นนำเขาตลอด ไสล่ะมันส่องเบิ่งอิหยังบ่เห็นมีอิหยัง บ่เห็นมีหยังเลยค่ะ เซาแหน่ผู้ลางคนน่ะ โวยวายโพดโพ อืมบ่มีหยังเลยค่ะ อื้อหือ ทั้งจ่มทั้งร้าย เดี๋ยวไปเบิ่งก่อนหมูมันร้ายอิหยังแม่
ทางนี้ได้เบิดปัญญาแหละเขาเจ้าวะ
<laughs> โดว่าเบิดปัญญา ขึ้นบ่ได้ดอก
เบิดปัญญาถ่าแต่ ให้มันหล่นลงมาเขาเจ้าวะ หมุนกันไว้แหละเขาเจ้าวะ
เอ้า <laughs> เอ้า <laughs> อุ๊ย มันจะขึ้นได้เดะไอ้มก ตัวมันก็เป็นเมตรเลยนะ เมตรกว่าเลยบักโด้ โอ้ โอ้ โอ้
เอามัน
โอ้
เออมันต้นไม้โอ้
<laughs> ปะงาบปะเงย โอ้ โอ้ โอ้
เอาหนึ่งสองสามสี่ห้า เอาขึ้นเบิ้งสิเฮ็ดแบบไหน
เบิดปัญญาเบิดปัญญาแล้วโด้ เอาเร็ว
ขึ้นเบิ้งสิเฮ็ดแบบไหนดิ
<laughs> แต่ละอย่างแต่ละแนว บักหมูก็คือคนเข้าไปทุกมื้อ โด้ก็เฮ็ดคือคนเด้อค่ะ เด็กน้อยพวกนี้อยู่กับคนหลายนะ เอาเร็ว มันจะขึ้นไปหยังน่ะ มันบ่มีหยังเลยเนี่ย
เบิ้ง บ่มีหยังจังไหนคนเห็นไว้พอแห้งเขาอย่าง
บ่ บ่มีหยังเลยล่ะ
คนเห็นไว้พอแห้งเลย
เบิ่ง คิดอยู่นี่ เอาจั่งใด
เอาจังไหนหาวิธีแบบไหนบักต้นไม้ซะบ่เขาอย่าง
เอาเจ้าบอกมันแหมไอ้มก เอาบอกมันนี่
เก็บผักก่อนตัวมันขึ้นให้ได้ต้นไม้นี่
บ่ เก็บผักแกงขม โดว่าเอา เอาไงดี เอาจั่งใด คืออยากขึ้นแท้น้อ โดว่า อยากปีนนะคะ อ๋อ จะโวยวายหยังหมู หือ โดสิปีนต้นไม้ ท่าอยู่นี่ โดจะปีนต้นไม้ อยู่นี่ล่ะ อย่าปาก อย่าปาก บ่ไปไสค่ะพี่น้อง บ่ไปไสมันเฝ้า มันอยากปีนต้นไม้เนี่ย งงอยู่ค่ะ งงอยู่เป็นหยังคืออยากปีนนะ ทั้งทั้งที่ต้นไม้บ่ บ่มีหยังนะคะ โอ้ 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 ปีน โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ เอาเร็ว ไอ้มก บอกมันใหม่แน่นี่ บอกมันใหม่แน่นี่ โดว่าเอาจั่งใดดี มองหาตัวช่วยนะคะ มองหาตัวช่วยอยู่ เอาไงดี หาตัวซอยอยู่ค่ะ หาตัวซอย นี่เป็นเรื่องจริงค่ะ บ่ บ่ได้มีคอนถอคอนเทนต์ค่ะ เป็นเรื่องจริง <laughs> บักโด้อยากปีนต้นไม้ พี่น้องก็เบิ่งเอา อั่น พวกเราอยู่จั่งซี้ พวกเราชิน ชินกับ อ่า อ่า เด็กน้อยพวกนี้ เขาจะมี เอ่อ พฤติกรรมแปลกแปลก <laughs> เฮ็ดให้เราอมยิ้ม เฮ็ดให้เราหัวได้นะคะ แต่ละมื้อ ฮะ โดว่าเอาไงดี เอาจั่งใดดีเนี่ย น้ำก็สิบก แดดก็บ่ออก น้ำก็สิแห้งล่ะ โด้
เร็ว
<laughs> บ่กล้า เอาปีน
เร็วเร็วเร็ว
มันก็ปีนได้
นั่นขานั่นเหยียบนั่นก่อนมานี่สอนวิธีขึ้น นี่
<laughs>
นี่เออขานี่เหยียบจังซี่ก่อนนี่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 เออเหยียบจังซี่ก่อนแล้วก็ ขานั่นให้แข็งแข็งไว้เด้
<laughs>
แล้วก็มองเพ่งเล่งหามกระพริบแม่เตะ วินาทีเดียว
<laughs>
คันบ่ถนัดก็เอาขานี่ลงก่อน
สอนวิธีโด้ปีนต้นไม้ค่ะ
เออ เออแล้วก็ขานี่อย่าจากออกแห้งเดี๋ยวก่อนก็ทัน
<laughs> โด้ว่าจะดีบ่ มันแม่นบ่ ข้อยสิบ่ตกบ่
แม่นบ่โวยพุ่น
เอาแม่
เอาไหม ขึ้น
เอาเร็ว เร็วโด้ ปีน
เอาบินเร็วเร็วเร็ว
เอาเร็ว
ขานี่มาขึ้นนี่ก่อนนี่ แล้วจังไดเขาบ่ฮู้เรื่องขึ้นนี้เออเหยียบไว้
<laughs> ย้านตกก็บ่ย้าน
เหยียบไว้ แล้วก็อย่าปาก
ย้านตกก็บ่ย้าน
จ้องไว้ในเพ่งเล็งภายในยี่สิบวินาทีอย่าให้พลาด
เอา
เออหนึ่ง สองห้ามขาสั่น
<laughs>
เอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอา ขานี่ก็เอาขึ้นเอาเฮ็ดจังไดกูจะหายแล้วเพิ่นว่า มันจะหายแล้วได้นี่เอาขานี่เหยียบนี่
โอ้
โอ้ยบัก
บักโด้ย้านตก
เฮ็ดจังไดให้เฮาเฮ็ดจังไดให้ ให้เฮ็ดจังได
โอ๊ย
เอาขานี่มาเหยียบนี่
เก่งไม่จริงนี่หว่า <laughs>
เอาขึ้นนี้
บักโด้ โอ๊ย เฮ็ดให้หัวหลายโด้
โอ้ย
บ่รอดบ่รอดบ่รอดแล้วบ่แล้วบ่รอดแล้วบ่รอด
ได้แล้ว
บ่ผ่านบ่ผ่านบ่ผ่าน ผักอิหยัง
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สะเดาดิน
สะเดาดิน
แกงขมแกงขม
บ่ภาษาไทยเขาเอิ้นสะเดาดินบ่
อืม
อืม
แกงขมบ้านเฮานี่ล่ะ
อืมอืมอืมโดว่า
ใส่หน้าให้อืม
เบิ่งสีหน้า บ่ทันแล้ว
ใส่
เอาใส่หยัง
ใส่แกงหนู ต้มหนู
อ๋อ ขั่วหนูบ่ อ่อมหนูขั่วหนูนะคะ ค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ส่ำนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว ป้านางสิ ไปธุระก่อนนะคะ ไปธุระให้พ่อเอกก่อน ไปร้อยเอ็ดพุ่นล่ะค่ะ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เอ่อ ให้กำลังใจทีมหลังบ้านหน่อยเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ช่องป้านางค่ะ แม่บ้านน้องอุ๋งอิ๋ง แล้วก็ลุงเดีย ทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งอีกช่องหนึ่งนะคะ ประวัน ทีมหลังบ้านนะคะ น้องอุ๋งอิ๋ง ให้กำลังใจทีมหลังบ้านก็คือ ซอยเบิ่งโฆษณาให้นำเด้อค่ะ นะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เบิ่งโฆษณาให้นำ คอมเมนต์มาเด้อค่ะ เดี๋ยวป้านางสิอ่านนะคะ ขอกำลังใจจาก เอฟ ซี เยอะๆนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ มื้อแลงอีหลาเล่นอยู่ อิหยังเกาะ สระแก้วนะคะ สระแก้วคลองหาดนะคะอำเภอคลองหาด จังหวัดสระแก้วค่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ